พระพุทธรูปนั่งที่เมืองไจ๋โท่ รัฐมอญประเทศพม่า ถือว่าเป็นพระพุทธรูปนั่งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ Myanmar สูง หกสิบสี่ ฟุต สร้างตั้งแต่ปีคศสองศูนย์หนึ่งสาม คือเมื่อ ยี่สิบ ปีมาแล้ว เมืองไจ๋โท่ตั้งอยู่ในรัฐมอญ ห่างจากย่างกุ้ง หนึ่งร้อยสาม ไมล์ไปทางใต้ ใช้เวลาเดินทางไปเมืองไจ๋โท่ หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาที สิ่งสำคัญในเมืองไจ๋โท่ก็คือ พระธาตุอินแขวน หรือ Kyaikto หนึ่งในห้าพุทธมหาสถานของประเทศพม่า ที่ชาวพุทธทุกคนต้องไปเยือน สักครั้งหนึ่งในชีวิต เป็นสถานที่ที่สวยงามตั้งอยู่บนยอดเขา ห่างจากเมืองไจ๋โท่ออกไป สิบเจ็ด ไมล์หรือ หนึ่ง ชั่วโมง ในประเทศ Myanmar นิยมวัดระยะทางกันเป็นชั่วโมงครับ เช่น เดินทางจากย่างกุ้งมาไจ๋โท่ ใช้เวลา สาม ชั่วโมงครึ่ง เดินทางจากไจ๋โท่ไป Kyaikto ใช้เวลาเดินทาง หนึ่ง ชั่วโมงครับ ไจ๋โท่อยู่ในเขตรัฐมอญประเทศพม่าครับ เป็นทางผ่านในการเดินทางไปเมืองมะละแหม่งหรือเมาะลำไย เป็นทางผ่านในการที่จะเดินทางไปพระธาตุ Kyaikto นักท่องเที่ยวน้อยคนนะครับที่จะพักที่เมืองไจ๋โท่ แต่ว่าวันนี้ผมจะเดินทางไปมะละแหม่งหรือเมาะลำไย จะต้องแวะค้างที่เมืองไจ๋โท่ละครับ แต่ว่าไม่ได้ไปพระธาตุ Kyaikto นะครับ ก่อนจะถึงเมืองไจ๋โท่ก็ต้องผ่านเมืองสะโตง หรือซิดตองในภาษาพม่า เมืองสะโตง ริมแม่น้ำสะโตง สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระแสงปืนต้น ข้ามแม่น้ำสะโตงครับ ที่ริมแม่น้ำสะโตงอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก่อนจะข้ามแม่น้ำจะมีพระเจดีย์ตั้งอยู่กลางทุ่งนา มีลักษณะที่สวยงดงามเด่นนะครับ ผมจอดรถถ่ายรูปที่ฝั่งเจดีย์ฝั่งนี้ แล้วหลังจากนั้นก็นั่งรถข้ามสะพาน ข้ามแม่น้ำสะโตงครับ นี่คือสะพานข้ามแม่น้ำสะโตง หรือซิตตังบริดจ์ กั้นระหว่างเมืองหงสาวดีและก็เมืองไจ๋โท่รัฐมอญครับ สะพานนี้แม้จะสร้างในช่วงที่แม่น้ำแคบที่สุด แต่ว่าท่านผู้ชมก็ยาวมากครับ ข้ามมาฝั่งนี้ก็จะมาถึงเมืองสะโตงเมืองเก่าครับ ซิตตงเมืองเก่า บนซิตตงเมืองเก่าจะมีวัดที่สร้างขึ้นใหม่นะครับ วัดนี้ชื่อว่าใจกลันปันพญาครับ ใจแปลว่าเจดีย์หรือวัด เจดีย์ใจกรันปันไม่ได้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์พระนเรศวรแต่อย่างใด เจดีย์ที่สร้างขึ้นใหม่แต่ว่าตั้งอยู่ในเมืองสะโตงซึ่งเป็นเมืองเก่า อยู่บนเนินเขาริมแม่น้ำสะโตง คนไทยส่วนใหญ่จะจำได้ดีว่าเมื่อพระเจ้านันทบุเรงกษัตริย์พม่าทราบว่าสมเด็จพระนเรศแห่งอโยธยา ประกาศอิสรภาพไม่ยอมขึ้นต่อหงสาวดี จึงสั่งให้สุรกันมาเป็นแม่ทัพหน้า พระมหาอุปราชาเป็นแม่ทัพหลวง ยกทัพจำนวนมากติดตามมาทันที มาทันกันที่ริมแม่น้ำสโตง แต่คนละฟากนะครับ พระนเรศข้ามไปแล้ว พระนเรศใช้ปืนยาวพาดบ่ายิงสุรกันมาเสียชีวิตคาคอช้าง ทุกครั้งที่ผมข้ามแม่น้ำสโตงก็จะรำลึกถึงพระนเรศวร เจดีย์แห่งนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์พระนเรศวรหรอกครับ เป็นเจดีย์ที่สร้างขึ้นใหม่ แต่ก็ทำให้ผมอดรำลึกถึงพระนเรศวรไม่ได้เลยก็ต้องขึ้นมาไหว้เจดีย์แห่งนี้ จากเจดีย์แห่งนี้ไปอีกหน่อยเดียวก็ถึงเมืองไจ๋โท่แล้วครับ
เมืองไจ๋โท่ นะ เมืองไจ๋โท่ซึ่งมันเป็นเมืองที่มีพระธาตุอินแขวนนั่นเอง
ညာဘယ်ညာ
แต่พระธาตุอินแขวนมันต้องไปทางซ้าย
ဘယ်ညာ ညာဘောက် သူပွေ
นะ อันนี้ก็มี อนุสาวรีย์ นายพลอองซาน อันนี้วัดทางขวานี่วัดอะไรอะ
ဝတ်ညာအဲ့ဒါဘာဘုရားလဲ
ဒါမှတောင်းပြည့်
မဟာဆုတောင်းပြည့်ဘုရားဂျီဒီ
มหาสุตองปี
ဇေဒီ
เซดี
ရွှေပုံသာ
โอ้ฟังแล้วงง
เจดีย์กลางเมืองนี้ชื่อว่ามหาสุตองปีพญา หรือมหาสุตองปีเจดีย์ครับ เป็นเจดีย์ที่มีชื่อเสียงสำคัญที่สุดของไจ๋โท่ แต่เราจะเลยไปวัดใจปอลอครับ ถ้ามาเมืองมอญก็จะได้ยินกับคำว่าใจใจเยอะมากนะครับ ใจซึ่งแปลว่าวัดหรือเจดีย์นี่เรากำลังจะไปอีกวัดหนึ่งชื่อใจปอลอครับ
เอาแล้วไอ้โรงแรมได้จองหรือยัง
ကြောင်ကြောင်ဟိုက်
อืมอืมอ่าโอเคไปที่พระใหญ่นะเขาเพิ่งสร้างใหม่นะครับ อันนี้จะไป
ไม่
ใจปอลอ
ใจปอลอแม่ชินโด
ใจปอลอ
แม่แม่แม่ชินโด
อ่าอ๋ออ๋อ นี่มันเวลาไทยก็หกโมงแล้วเวลาพม่าห้าโมงครึ่งนะครับ
Story history
ဒါတိုက် ပေါ်လော
เนี่ย
လုံပြောပါစ
ใจปอลอ
တော့
โอ้สวยทีเดียวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูหน่อยใจปอลอ
အဲ့ဒီထဲဝင်ရမှာ
ท่านผู้ชมวัดเนี้ยมันเป็นวัดที่มีชื่อเสียงเฟมัสของเอ่อเมืองไจ๋โท่ทีเดียว มันเป็นวัดที่อยู่กลางเมืองเลยท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เอ่อทิวทัศน์ล้อมรอบเนี่ยครับมันเป็นวัดที่มีการก่อสร้างที่ เอ่อ มีเจดีย์เหมือนพุทธคยาอยู่ทางด้านในนู่นนะครับ จะมีลักษณะเจดีย์ เอ่อเหมือนพุทธคยา แล้วตรงนี้ก็เป็นเจดีย์แบบพม่านะครับ
เขาจะปิดเวลาหกหกโมงหกโมงเย็น
อ๋อเขาจะปิดหกโมงเย็นนะ
ข้างในอ่ะร้านเนี่ยอยู่ตรงนี้
ข้างใน อ๋อโอเค
อยู่ข้างใน
ในช่วงนี้พม่ามีเคอร์ฟิวครับ ทุกวัดทุกโบสถ์ทุกเจดีย์ต้องปิดเวลาหกโมงเย็นไม่ให้คนเข้าไปไหว้ครับ แต่ว่าเควินก็เลยบอกว่ารีบเข้าไปไหว้พระก่อน เพราะว่าโบสถ์เนี่ยศาลานี้จะปิดนะครับ ไปดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองไจ๋โท่ นั่นคือใจปอลอ พระพุทธรูปองค์นี้มีไฝอยู่ตรงหางตาครับท่านผู้ชมไฝนี้เขาบอกว่าเคลื่อนที่ได้
เควินบอกว่าไฝเหรอ
ไฟ
ไฝ ที่อยู่
ไฟก็จะวิ่งไปวิ่งมาไม่ได้อยู่จุดตรงนี้
ไฟเนี่ยจะวิ่งไปวิ่งมาคือไม่ได้จะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆไม่ได้อยู่ตรงนี้ที่เดียวเออ
อ่านี่นี่นี่ ตรงนี้
เนี่ยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้คือไฟ
ไฟ
ไฟเนี่ยจะไม่ได้อยู่กับที่จะเคลื่อนที่ไปที่มา
ใช่มันอยู่อยู่ตรงนี้
อ๋อเหรอ
มันไม่ได้อยู่ตรงนี้
เคลื่อนเอง
เคลื่อนเองใช่
เหรอ โอ้มันเป็นเรื่องมหัศจรรย์หรือเปล่าเกินไป อืม พระพุทธรูปที่เมืองไจ๋โท่เนี่ยนะครับเป็นพระพุทธรูป ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งมีไฝ เควินบอกว่าไฟเนี่ยจะเคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่มาเนี่ยนะครับไฟตรงด้าน ด้านข้างเนี่ยนะครับ เนี่ยจะเคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่มา ก็ วันนี้ผมมาวันนี้อยู่ตรงนี้แต่ว่าเควินคนพม่าเขาบอกว่ามันจะไฟเนี่ยจะเคลื่อนที่ไปเคลื่อนที่มา ที่เมืองวัดนี้อยู่ที่เมืองไจ๋โท่นะครับ นี่ เดี๋ยวไปให้ดู ด้านหน้าอีก นี่ครับ โอ้
ท่านผู้ชมครับ ผมก็เป็นชาวพุทธนะครับ ได้ยินแล้วก็อึ้ง แต่เขาบอกว่าที่ตรงไฝเนี่ยเอาทองไปปิดจะปิดไม่ติดนะครับ แล้วก็ไฝเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ได้ครับ
ฝากเควินด้วย
รีบไหว้พระ รีบทำบุญ เดี๋ยวโบสถ์จะปิดครับ เพราะฉะนั้น เอ่อ ไหว้ทำทำบุญดีกว่า เรื่องความเชื่อแบบนี้เอาไว้ทีหลัง อย่างไรก็ตามก็เชื่อในพระพุทธศาสนาละครับ ส่วนไฟจะวิ่งได้จริงหรือไม่จริงนั้น ไม่คงไม่มีเวลามาพิสูจน์ละครับ ด้านข้างนี่ก็มีนะครับ รูปปั้นของนัทนะครับ ถือกระบองอยู่ นี่ครับ มามองอีกด้านหนึ่ง ผมก็พิศวงงงงวยละครับ
ตอนนี้เขาบอกว่าหกโมงก็จะปิดแล้วครับ ถ้าเกิดว่าในช่วงสมัยก่อนก็เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ในช่วงนี้เป็นรัฐบาลทหารพม่าเขากลัวว่าจะมีระเบิดเข้ามาวางไว้ในวัด
ทางด้านนอก มีเจดีย์แบบพุทธคยาสวยงามมากครับท่านผู้ชม ตอนนี้เย็นแล้วครับ หกโมง หกโมงจะมืดแล้วครับเนี่ย แต่ว่าฟ้าก็ยังพอให้ถ่ายรูปได้ เอาเป็นว่ารีบมา แล้วก็ได้มาเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำเมืองไจ๋โท่ครับ เมืองไจ๋โท่ ภายใต้เจดีย์แห่งนี้ มีพระพุทธรูปอยู่ แต่ว่าตอนนี้ปิดลูกกรงเหล็กแล้วครับ เข้าไปนมัสการไม่ได้ เอาเป็นว่าดูแต่ภายนอกก็แล้วกันครับ ที่พม่าที่เมืองมอญเนี่ยนะครับ ตามวัดวาอารามต่างๆ จะปลูกต้นตาลไว้เยอะ ผมสังเกตว่าเกือบทุกที่นะครับ ตอนนี้เวลาก็ใกล้ค่ำ แต่ว่าแสงยังพอเห็นอยู่ จบจากที่นี่แล้วเดี๋ยวจะไปอีกวัดหนึ่งนะครับ ไปอีกหนึ่งวัด ซึ่งเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์ของเมืองไจ๋โท่ เป็นวัดที่สร้างขึ้นใหม่ เขาเรียกว่า Three Pagodas Mountain นะครับเอ่อ Three Pagoda Three ที่แปลว่าสามนะครับ Pagoda ก็แปลว่าเจดีย์จะอย่างไรเดี๋ยวไปกันต่อครับ
บอกอีกทีที่เควิน
ใจโปโล
ใจ
ใจโปโล
ปอ โล
แม่
แมะ
แม่
ไฟ
ไฟ ไฟ ไฟมีชีวิตกัน
မဲ့ရှင်တော် ဖေ။
มีมี
ไฟเหมือนมีไฟเนี่ยเหมือนมีชีวิต
มีชีวิตนี่
เออคือไฟเนี่ยจะเดินทางไปเรื่อยๆตามไปนะอันนี้เรื่องจริงเหรอ
เรื่องจริง
ฮะเควินเคยเห็นเหรอ
มันเขาก็มันมีมี
อ๋อ อ๋อเพราะมันเป็นเรื่องจริงเหรอว่าไฟเนี่ยจะเดินทางไปเรื่อย
มี
အဲသူကတကယ်အစ်စ် မဲ့အစ်စ်
ๆอ่ะ อ่ะ
မဲ့အရှင်အစ်စ်
ทองแท้
အစ်စ်ရွှေအုပ်လို့မရဘူးရွှေတွေပါတယ်ကို
เออ
ถ้าเป็นทองอะไรเนี่ยมามา
အုပ်လို့မ ရဘူး
เออ
มาทำเป็นทองเนี่ย
ရွှေအုပ် လို့မရဘူးပြော ရွှေအုပ်တော့ရွှေအုပ်တော့ရွှေกว่าရော
เออ
เออมันไม่ได้ ปิดทองไม่ได้
คือ อ๋อปิดทองไม่ได้
ปิดปิดแล้วก็มันไม่ให้มันสีดำสีดำใช่
อ่าปิดไม่ให้สีดำเนี่ยไม่ได้
ทองมันไป
เพราะเพราะ
ปิดมันไม่ได้
ทองปิดไม่ได้
ใช่ไม่ติด
เหรอ
มาเป็นเรื่องจริง
อันนี้ก็ เควินเป็นคนบอกนะครับ อืม ว่าไฟจะเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆโอ้โหแต่วิวสวยมากท่านผู้ชมเดี๋ยวผมกลับหน้ากล้องให้ดูนะครับ ว่าสวยจริงๆ
ผมไปไหว้พระธาตุอินแขวนหรือไจติโยเนี่ยหลายครั้งครับท่านผู้ชม แต่ว่าไม่เคยแวะที่เมืองไจ๋โท่ซึ่งเป็นทางผ่าน มาครั้งนี้ดีใจมากครับ ได้แวะที่เมืองไจ๋โท่และคืนนี้เราจะค้างคืนที่นี่ครับ ไจ๋โท่
ธาตุอินแขวนนะครับ คือจากจากนี่ไปเอ่อ ไจติโยเท่าไหร่อ่ะกี่กิโลกี่ไมล์
นี่ใจคิวตัว
จาก
จากไจ๋โท่ไปไจติโย เควินบอกว่า สิบเจ็ด ไมล์ สิบเจ็ด ไมล์ก็ประมาณเกือบชั่วโมงครับ
เก้าไมล์
ถ้าเป็นเข้าขึ้นเข้าหมดอ่ะเจ็ดไมล์
อ่าเจ็ดไมล์คือจากนี่ไปถึงตีนเขาเนี่ยเก้าไมล์ไปข้างบนอีกเจ็ดไมล์รวมเป็นสิบหกไมล์สิบหกไมล์ก็เอา หนึ่งจุดหก คูณเข้าไปนะครับ ก็ นั่นแหละเป็นกิโลนะครับท่านผู้ชม ก็เมืองไจ๋โท่เดี๋ยวคืนนี้ผมจะค้างที่เมืองไจ๋โท่นี่แหละครับ
เก็บเป็นแค่
สำหรับทริปพม่าวันที่สิบเก้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนี่ยนะครับ ก็นั่งเครื่องบินมาลงย่างกุ้ง แล้วหลังจากนั้นก็ต่อรถนะ ให้เควินพามานะครับเมืองไจ๋โท่นะ ผ่านเมืองว้าวผ่านพระโคหงสาวดีผ่านเมืองสะโตง นะจนมาถึงไจ๋โท่ก็ค่ำแล้วล่ะครับไปต่อมะละแหม่งไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปไหว้พระองค์ใหญ่ที่เมืองไจ๋โท่แล้วก็จะไป เอ่อ เมืองซินจ่ายไปเที่ยวน้ำตกซินจ่ายแล้วก็ชเวซินจ่ายเซนโดซินแล้วก็จะไปมะละแหม่งครับ
ဟုတ်ကဲ့ ဟိုကလေ ပိတ် သွားလို့လားစပိတ် လိုက်တော့အမ
ก็มาร่วมทำบุญ ที่
ชี้ไปละ
วัดแห่งนี้นะเขาก็จะออก ใบอนุโมทนาบัตรให้ด้วย แอนแอนนะ from Thailand ผมนี้ผมก็อยู่ที่เมืองไจ๋โท่
ထိုင်းဟိုသူက မြင် မြင် ပိတ်လိုက်
เวลานี้ที่ เวลาประเทศไทยก็หกโมงครึ่งแต่เวลาพม่าก็คือหกโมงผมจะไปอีกวัดหนึ่งครับวัดนี้เป็นวัดพระใหญ่ เอ่อเมืองไจ๋โท่เนี่ยก็ เดี๋ยวเควินจะพาขึ้นไปโอ้โหแต่ว่าแสงแดดตอนช่วงเย็นวันนี้สวยมาก
เวลาที่พม่าจะช้ากว่าประเทศไทยครึ่งชั่วโมงครับ ที่พม่าหกโมงประเทศไทยก็หกโมงครึ่งใกล้จะทุ่มแล้วครับ แสงยังเยอะอยู่เลยครับเนี่ย จะไปอีกหนึ่งวัดครับ วัดพระใหญ่ Sitting Buddha ครับ ถ้าค้นใน Google จะพบกับคำว่า Three Pagoda Mount Three ที่แปลว่าสาม Pagoda ซึ่งแปลว่าเจดีย์นะครับ Mount ซึ่งแปลว่าภูเขา ภูเขาสามเจดีย์ ถ้าเราขับรถผ่านเมืองไจ๋โท่เนี่ยจะเห็นพระพุทธรูปนั่งสูงใหญ่พ้นยอดไม้ขึ้นมา นั่นแหละครับ พระพุทธรูปใหญ่ที่ Three Pagoda Mount พระอาทิตย์ใกล้จะลับขอบฟ้าแล้วครับ จะไปทันไหม เราจะไปดูพระอาทิตย์ตกบน Three Pagoda Mount เนี่ยนะครับ เอาเป็นว่าทางนี้ตรงไปเนี่ยนะครับ จะไปพระธาตุอินแขวน หรือใจติโย จะท่านท่านจะต้องคุ้นกับคำว่าใจ ใจโทใจติโย ใจมาลอ ใจตะลัน หรือน้ำตกสินจาย หรือเมืองสินจาย จายเหมือนกันนะครับ และอีกวัดหนึ่งสำคัญที่เมืองปีลินที่ผมจะพาท่านผู้ชมไปด้วยก็คือ ใจทีซอล ใจทีซอลครับ เลี้ยวเข้ามาแล้วครับ ในบริเวณวัดเรียกว่า Three Pagoda Mountain ก็คืออันเนี้ยครับ พระพุทธรูปปางประธานพรสูงใหญ่นะครับ เขาบอกว่าสูง หกสิบหก ฟุตนะครับเนี่ย ทางสถิติของวัดก็บอกว่าใหญ่ที่สุดในโลก แต่ว่าผมก็ไม่กล้าจดสถิตินี้ลงไปละครับว่าใหญ่ที่สุดในโลก เพราะว่าที่ประเทศไทยก็มีหลายแห่งโดยเฉพาะที่วัดม่วงอ่างทองเนี่ยก็สูงใหญ่เช่นเดียวกัน ก็ไม่แน่ใจว่าที่ไหนสูงกว่ากันละครับ เอาเป็นว่าถือว่าเป็นพระพุทธรูปที่ใหญ่มากครับท่านผู้ชม แล้วก็สร้างขึ้นมาใหม่เมื่อปี สองศูนย์หนึ่งสาม ตอนนี้ สองศูนย์สองสาม ก็สร้างขึ้นมาประมาณ สิบ ปีครับ ยังสร้างไม่เสร็จนะครับท่านผู้ชม พระพุทธรูปนี้นะครับท่านผู้ชม ปางประธานพร หันพระพักตร์หรือหันหน้าเนี่ยไปทางทะเลนะครับ ทางทิศตะวันตกนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูพระอาทิตย์ตกกันที่นั่น ก็ได้เห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม เลี้ยวขึ้นทางด้านหลังขึ้นไปเนี่ยนะครับ จะขึ้นเนินเขาไปเรื่อยๆนะครับ จะเข้าไปทางด้านหลังพระพุทธรูปครับ เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาใช้คำว่า Three Pagodas เพราะว่าข้างบนเนี่ยนะครับ มีเจดีย์อยู่สามองค์รวมทั้งพระพุทธรูปนี้ด้วยนะครับ นี่ไงครับ มีเจดีย์แบบพุทธคยา มีพระพุทธรูปนั่งหันหลังอยู่นี่ครับ เข้าไปทางด้านหลัง เอ่อแล้วก็วิวทิวทัศน์ด้านบนเนี่ยสวยมาก นั่นมีเจดีย์อีกองค์หนึ่งฮะ เห็นไหมนะ เพราะฉะนั้นก็คือ Three Pagodas ก็คือเจดีย์สามองค์รวมนับพระพุทธรูปรวมเข้าไปด้วยครับ เมื่อเอ่อมาจอดรถแล้วก็ถอดรองเท้าเดินเข้ามาบริเวณลานพระพุทธรูปเนี่ยครับท่านผู้ชมมองเข้าไปขอบฟ้าไกลๆนั่นที่มองเห็นขอบฟ้าไกลๆนั่นคือทะเลนะครับ ทะเลอ่าวเบงกอลนั่นเองอ่าวมอตมะครับ นี่ก็เห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากบนยอดนี้นะครับ ตอนเย็นๆอย่างนี้ได้ยินเสียงสวดมนต์ เป็นหมู่ใหญ่ทีเดียวนะครับ ถ่ายทอดกระจายเสียงมาแต่ไกล เอาเป็นว่าผมก็มาเพลิดเพลินแล้วก็มานมัสการพระพุทธรูป Sitting Buddha เนี่ยองค์ใหญ่พระพักตร์งดงามสวยงามมาก ก็ สวยครับ ปางประทานพร ขอพรให้ลูกช้างจงพบแต่ความสุข ความเจริญ รวมถึงท่านผู้ชมทั้งหลายที่ได้ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ แต่ว่าจะเข้าไปร่วมทำบุญปรากฏว่าทางบริเวณที่เขารับทำบุญน่ะเขาหยุดแล้วครับ พรุ่งนี้เช้าคงต้องมามามาใหม่บอกเควินไว้ว่าพรุ่งนี้เช้าเราจะตื่นแต่เช้า เราจะมาขึ้นมาทำบุญข้างบนนี้ เพราะว่าตอนนี้ นะจะใกล้หกโมงเย็นเอ่อจะใกล้ทุ่มหนึ่งแล้วครับเนี่ยเขาจะปิดวัดแล้วครับ ก็เอาเป็นว่าเรามาเรียกว่ามาชมแสงสุดท้ายกันเลยทีเดียวครับ มองไปทางทะเล โอ้นี่ทางบันไดขึ้นทางนี้ได้นะด้วยนะครับ เอาเป็นว่าถ้าจะเดินขึ้นมาก็เดินขึ้นมาทางนี้ แต่ว่านั่งรถขึ้นมาเนี่ยเข้าทางด้านหลัง รถก็มาจอดทางด้านหลังเลยครับท่านผู้ชม เพลิดเพลินครับ โอ้พระ งดงามมาก เอาเป็นภาพที่สวยสดงดงามที่เมืองไจ๋โท่ครับท่านผู้ชมไจ๋โท่
ထိုင်တော်မူထိုင်တော်မူမြတ်စွာဘုရား
ฮะ อ่ะ บอกท่านผู้ชมอีกครั้งนะอะไรโมโมนะ
ထိုင်တော်မူ
อ๋อ
မြတ်စွာဘုရား
โอ้เป็นพระ
พระนั่น
นั่ง ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
นะใหญ่ที่สุดในโลก
สูงกี่เมตรเดี๋ยวผมยังไม่ได้ดูข้อมูล
ทรงกี่เมตร
เออสูงกี่เมตรสูงกี่ฟุต อ่ะ
เควินไปอ่านป้ายมาเขาบอกว่าข้อมูลจากทางวัดบอกว่าเป็นพระพุทธรูปนั่งที่ใหญ่ที่สุดในโลก ใช้คำว่าใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ไม่ใช่สูงที่สุดในโลก เอาเป็นว่าผมก็ไม่กล้า จะบอกนะครับว่าใหญ่ที่สุดในโลก เพราะผมก็เคยไปวัดม่วงที่จังหวัดอ่างทองก็ใหญ่มากครับที่นั่นก็ไม่ที่นั่นก็บอกว่าใหญ่ที่สุดในโลก สูงที่สุดในโลก เอาเป็นว่าก็สถิติอันนี้ไม่ได้สำคัญมากจะใหญ่ที่สุดสูงที่สุด แต่ว่าสำคัญอยู่ที่ว่าชาวพุทธทั้งหลายเคารพนับถือพุทธศาสนา ปฏิบัติเคร่งครัดในพุทธศาสนาอยู่ในศีลห้า วัดที่มองเห็นอยู่ทางนั้นนะครับ วัดที่เราเพิ่งไปมาเมื่อสักครู่ก็คือ ใจปอลอนะครับ มองไกลๆก็เห็นอยู่ตรงนั้นแหละครับ ใจปอลอ วิวทางด้านบนเนี่ยสวยงามมาก เดี๋ยวจบจากตรงนี้แล้ว เดี๋ยวจะลงไปข้างล่าง จะพักที่โรงแรม Golden Bridge นะ Golden Bridge ซึ่งจะมองจากโรงแรมขึ้นมาก็จะเห็นพระพุทธรูปเนี่ยสวยงามอีกภาพหนึ่งในยามค่ำคืนนะครับ อันนี้ผมก็ส่องกล้องมองไปนะครับ พระอาทิตย์ตกทางด้านนี้นะครับ ก็ได้เห็นแสงสุดท้ายบนยอดเขา Three Pagoda Mounts ท่านผู้ชมครับที่ประเทศ Myanmar เนี่ย ประชากร รายได้ต่อหัวเนี่ยน้อยมากครับ แต่ว่าสิ่งปลูกสร้างทางพุทธศาสนาเนี่ยใหญ่โตมากมายเต็มเมืองไปหมดเลยครับทำให้รู้สึกว่าคนพม่าคนมอญคนกะเหรี่ยงเนี่ยครับมีความศรัทธาในพุทธศาสนาสูงมากครับท่านผู้ชม เพราะว่าสิ่งปลูกสร้างเหล่านี้มาจากแรงทรัพย์แรงศรัทธาของชาวพุทธพม่าเกือบทั้งหมดแล้วครับ
ก็จะทำบุญ
เออโอเค
เออ
เอ่อทำบุญแต่ว่าเขายังสร้างเขายังสร้างกันไม่เสร็จ
เล็กๆน้อยๆเขาก็สั่ง
เควินเดี๋ยวเอาเงินลุงไปบริจาค donation สักหมื่นหมื่นหนึ่งนะ ไปหาตรงไหนก็ได้เดี๋ยวลุงจะยืนถ่ายรูปอยู่ตรงนี้แหละอ่าไป donation นะ แล้วก็เอ่อเผื่อกุศลถึงท่านผู้ชมทั้งหลายด้วยครับท่านผู้ชม ผมก็มาร่วมเอ่อบริจาคบำรุงพระพุทธศาสนา ร่วมกับชาวพม่าที่เขาได้ก่อสร้างสิ่งที่เอ่อสำคัญสำหรับพุทธศาสนา
เนี่ย เนี่ย
อันนี้มันเป็น
ဒီမှာ
สิ่ง
ผมบอกว่าเควินช่วยนำเงินไปบริจาคทำบุญหน่อยนะครับ เควินให้ผมจะยืนถ่ายรูปอยู่ตรงนี้ ท่านผู้ชมเควินไปบอกว่าที่เขารับบริจาคทำบุญนะเขาปิดหมดแล้ว เพราะฉะนั้นต้องขึ้นมาพรุ่งนี้แหละครับท่านผู้ชม เอาเป็นว่าผมก็นำภาพแสงสุดท้ายของพระพุทธรูปใหญ่ Sitting Buddha โกตมะนี่นะครับ เอามาฝากท่านผู้ชมก็แล้วกันนะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญร่วมกัน สาธุ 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 เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าจะขึ้นมาทำบุญใหม่นะครับ ก็เอาเป็นว่าวันนี้เราได้เห็น ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกครับ แล้วก็เพิ่งพักครั้งแรกที่เมืองไจ๋โท่ เป็นเมืองมอญนะครับ ไจ๋โท่ นะ ฟังชื่อคุ้นๆนะครับ ใจติโย ไจ๋โท่ ใจมาลอ ใจทีโซ ใจตะลาน เยอะเลยครับ คำว่าใจใจใจที่เมืองมอญประเทศพม่าครับ
จ๊ายปอลอ จ๊ายกะลุนปุน
มีป้ายของทางวัดเขียนไว้เป็นภาษาพม่า บอกว่าเควินช่วยไปอ่านหน่อยแล้วแปลให้ฟังหน่อยนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ สิ่งสำคัญสำคัญในทางไม่ว่าจะเป็นทางศาสนาหรือทางราชการที่ประเทศพม่า เขาไม่ค่อยมีป้ายภาษาอังกฤษครับ ใช้ภาษาพม่าล้วนๆ เหมือนจะสื่อสารให้คนพม่ารู้เท่านั้นแหละครับ คนต่างชาติเอาไว้รู้ทีหลัง
အများကြဘယ်နှခုနှစ်ရလဲနှစ်ထောင့်နှစ်ဆယ့်တစ်
ก่อสร้างมาตั้งแต่ปี สองพันสิบ จากวันนั้นถึงวันนี้ก็ สิบสาม ปีแล้วครับ แต่ยังไม่แล้วเสร็จ มีความสูง หกสิบสาม ฟุต
มาเป็นทรงเนี่ยหัวอะไรนะ
เออจะจะเออสูงเท่าไหร่จากหัวถึงฐาน
บ้าเลย หกสิบสี่
สี่สิบสี่
หกสิบสี่อ่ะหกสิบสาม
หกสิบสาม ฟุตหรือเมตร
ฟุตฟุต
ฟุต หกสิบสาม ฟุต เออ โอเค สูง หกสิบสาม ฟุต อ่ะ
อ่
ครับ
สื่อสารกับเควินไม่ค่อยได้ยินแหละครับ
า
เพราะว่ามีเสียงสวดมนต์เนี่ยดังมากเลย เขาใส่ใช้เครื่องขยายเสียงด้วย บอกกับเควินว่าพรุ่งนี้เช้าจะขึ้นมาใหม่ ตอนนี้ขาลงแล้วครับ ลงทางด้านหน้าขององค์พระพุทธรูปนะครับ ลงไปไม่ไกลครับก็จะถึงพื้นแล้วล่ะครับ ตรงหน้าพระพุทธรูปเนี่ยจะมีโรงแรมระดับ สี่ ดาว ห้า ดาวเลยทีเดียวครับ ตั้งอยู่หน้าโรงแรมนี่แหละ มองจากโรงแรมก็จะเห็นพระพุทธรูปด้วยชื่อ Golden Bliss
Golden Golden B L I S S Golden Bliss นะครับ อ่า คืนหนึ่งเท่าไหร่เดี๋ยวให้เควินไปจอง ก็เป็นโรงแรมที่สวยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเนี่ย เขาก็อยู่ที่เมืองไจ๋โท่เลยล่ะ นู่นน่ะ พระพุทธรูปที่เราไปนมัสการกันมาเมื่อสักครู่นี่อยู่ตรงนี้เอง นี่ท่านผู้ชมนี่ นี่ นะครับ นี่ โอ้ สวยงามมาก
ตอนนี้แสงยังไม่หมดหรอกครับท่านผู้ชม แต่ว่ามองเห็นพระพุทธรูปจากโรงแรมเนี่ยไป ถึงแม้ว่าจะมีสายสื่อสารสายไฟระโยงระยาง ก็เห็นภาพพระพุทธรูปที่สวยงามอยู่ตรงหน้าโรงแรมครับ Golden Bliss ก็แปลว่าความสุขสีทองครับ มองจากโรงแรมเห็นความสวยงามของพระพุทธรูป แม้ว่าจะมีสายไฟรกรุงรังท่านผู้ชมครับ โรงแรม Golden Bliss เนี่ยถือว่าเป็นโรงแรมที่สวยงามมาก อยู่กลางเมือง มีสระว่ายน้ำขนาดใหญ่สวยงาม มีสวน มีห้องนั่งเล่น มีอาหารเช้า ท่านผู้ชมครับ ราคาเท่าไหร่รู้ไหม ถ้าเป็นคนพม่าราคา สามหมื่น จ๊าตต่อห้อง ถ้าเป็นคนต่างชาติ สามหมื่นห้าพัน ครับ หนึ่งหมื่น จาร์ดเนี่ยเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สามหมื่น จาร์ด สิบสอง สาม สามสิบหก ครับ สามร้อยหกสิบ ถ้าเป็นคนไทยก็ สี่ร้อย บาทครับ
ส่วนอาหารเย็นเนี่ยสั่งข้าวผัดกับผัดเส้นหมี่มานะครับ จานหนึ่งก็ หกพัน จาร์ด หกพัน จาร์ด จาร์ด พันหนึ่งก็ สิบสอง บาท หกพัน จาร์ดก็ เจ็ดสิบสอง บาทครับ ต่อจานราคาก็ไม่แพงครับ รสชาติอร่อยกินได้ครับเนี่ย อิ่มเลยทีเดียว เที่ยวถูกประหยัดค่าโรงแรมก็ถูก ค่าอาหารก็ถูกครับท่านผู้ชม วิวทิวทัศน์ก็สวยงาม ถ้าการเมืองที่พม่าสงบเรียบร้อยดีเนี่ยนะครับ การท่องเที่ยวที่พม่านี่จะดีมากเลย โดยเฉพาะชาวไทย ซึ่งเป็นชาวพุทธเช่นเดียวกันนะครับ ไปพม่าใกล้ด้วย ค่าท่องเที่ยวก็ถูก ค่าอาหารก็ถูก ค่าโรงแรมก็ถูก ประชาชนก็จิตใจดีงามยินดีต้อนรับครับท่านผู้ชม พรุ่งนี้เช้าผมจะรีวิวโรงแรมนี้ให้ชม แล้วก็พรุ่งนี้เช้าผมจะขึ้นไปบนวัดไปทำบุญ แล้วก็ไปถ่ายภาพอีกรอบหนึ่งครับ นี่ครับตื่นมาตอนเช้าก็จะได้เห็นภาพพระพุทธรูปเนี่ยเหนือยอดไม้ขึ้นมาแต่เช้าเลยครับท่านผู้ชม ผมตื่นตั้งแต่หกโมงเช้าเดี๋ยวไว้ดูคลิปต่อไปนะครับท่านผู้ชม แล้วหลังจากนั้นก็จะไปเมืองซินจ๋ายจะไปจะไปวัดไจทีซอลครับ ท่านผู้ชมครับ เที่ยวเมืองมอญพม่าตอนใต้เนี่ยนะครับ วันนี้ผมก็พามานี่ครับ เอ่อ ซิปตง แม่น้ำสะโตง เจดีย์สะโตงครับ ใจกะลันปัน แล้วก็เอ่อ เจดีย์ที่ก่อนข้ามสะพานแม่น้ำสะโตงนะครับ หลังจากนั้นจะพาไปใจทีโซ ซึ่งมีพระเกจิที่เอ่อเสียชีวิตมรณภาพแล้วศพไม่เน่าเปื่อยมาเจ็ดปีกว่าแล้วครับ แล้วก็จะไปน้ำตกซินจ่าย เอาเป็นว่าเมืองมอญเนี่ยมันมีทรัพยากรเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในเยอะแยะมากมาย เอาเป็นว่าก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ให้การสนับสนุนร่วมทำบุญด้วยกันกดดอกไม้ กดถูกใจ กดให้รางวัล กดติดตาม เอาเป็นว่าสนับสนุนผมขอบพระคุณมากนะครับ แล้วไว้พบกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ